สวัสดีครับ ต่อข้อที่ 6 นะครับ รูปสามเหลี่ยมคล้ายนะครับกำหนดให้ สามเหลี่ยม ABE แต่ว่าดู ABE คล้ายกับสามเหลี่ยม DCE โอเค สามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ คล้ายกัน รูปเริ่มมีลูกเล่นขึ้นมาแล้วนะ ทีนี้นะครับ มาดูกัน จงหาค่า h นะครับ ทีนี้เราจะต้องดูก่อนว่าด้านใดที่สมในกัน อัตราส่วนด้านใด ที่สมในกันครับ เพื่อมาเขียนอัตราส่วนด้านที่สมในกันแต่ละด้านแต่ละคู่นะครับ เพราะว่าถ้าคล้ายกันเนี่ยอัตราส่วนด้านที่สมในกันแต่ละคู่จะเท่ากันทุกคู่โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นดูโดยใช้เซนส์จริงๆแล้วหนูสามารถใช้เซนส์ได้ ก็คือรูปตรงนี้เป็นจุดหมุน หมุนรูปนี้มาตรงนี้ โอเคไหมมันก็จะมีด้านที่อยู่ตรงกัน ด้านที่อยู่ตรงกันวางตัวในตำแหน่งเดียวกันคล้ายๆกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นด้านนี้คือสมในนะครับ เพราะฉะนั้น ด้านที่สมในกันเนี่ยเด็กๆดูออกอยู่แล้วล่ะ รูปอาจจะมีลูกเล่นนิดนึงก็คือ ด้านที่ยาว 20แล้วตัวนี้นะ ด้านที่ยาว 20 เนี่ยจะสมในกับด้าน h ด้านที่ยาว h ครูจะไม่พูดด้านเนาะ มันจะพูดยากเอาดูความยาวเลยนะครับ ด้านที่ยาว 30 ด้านที่ยาว 30 ตรงนี้จะสมในกับด้านที่ยาว 150 ตรงนี้ นะ ส่วนด้านที่เหลือครับ ด้านที่เหลือสีฟ้าเนี่ยเท่ากันแน่นอน คล้ายสมในกันแน่นอนครับ ด้านสีฟ้าเนี่ยสมในกันแน่นอน เพราะเป็นด้านที่เหลือแล้ว ถึงแม้ไม่ได้บอกความยาวมาก็ตาม ถึงแม้ไม่ได้บอกความยาวมาก็ตาม แตกต่างจากข้ออื่นที่โจทย์จะบอกความยาวมาครบทุกด้าน อันนี้เริ่มไม่บอกแล้ว เริ่มไม่บอกนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราทำได้ นะ เหมือนเดิมครับ ก็เขียนอัตราส่วนด้านที่เรารู้เนี่ยแหละ ก่อนอื่นก็คือต้องอ้างก่อนว่า รูปสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ย สามเหลี่ยม ABE มันคล้ายกับสามเหลี่ยม DCE ถ้าเราไม่อ้างแบบนี้เราจะไม่สามารถเขียนได้นะครับว่า อัตราส่วน ด้านคู่ที่สมในกันจะเท่ากัน ไม่สามารถเขียนบอกแบบนั้นได้ โอเคนะ ทีนี้ครับมาดูด้าน อะไรดี ด้านไหนดี เริ่มที่คู่ไหนก็ได้ เริ่มที่คู่ไหนก็ได้ แล้วแต่ให้ครบทุกคู่ พยายามวนให้เป็นระบบ เพราะหนูระบายสีแบบครูไม่ได้ โอเคนะ พยายามวนให้เป็นระบบนะครับ มาดู คุณครูขอเริ่มด้าน H ก่อนแล้วกันนะครับ ครูจะชอบเอารูปใหญ่ขึ้น เพราะนั้นด้าน H ก็คือ CD ต่อ BA จะเท่ากับ ต่อมาความสีเขียวเนาะถ้าครูเริ่มที่รูปใหญ่จะต้องเริ่มที่รูปใหญ่ตลอดนะครูเริ่ม CD ตรงนี้ เริ่มที่รูปใหญ่เพราะฉะนั้นถัดมาครูก็เริ่มที่รูปใหญ่นะครับอย่าสลับนะไม่งั้นหนูจะคำนวณผิด ก็ CE CE ต่อ BE เท่ากับ AE ต่อ DE โอเคนะครับจากนั้นครับนักเรียนก็นำ ดูจากรูปและนำค่า มาแทนเลย ดูจากรูปนะครับและนำค่ามาแทนเลยนะ CD ยาวเท่าไหร่ CD ก็ยาว H ที่เขาหา H นะครับ แล้วก็ AB ก็จะยาว20 AB ก็จะยาว20นะจากนั้นครับเท่ากับ CE อยู่ตรงไหน CE ในนี้150 150 BE ต่อ BE BE 30 เท่ากับ AE AE ทีนี้ครับติดปัญหาแล้ว AE เห็นไหมว่าโจทย์ไม่ได้บอกมาว่ายาวเท่าไหร่ไม่ได้เหมือนข้อที่ผ่านๆมาที่เราได้ทำว่ามันจะให้ความยาวทุกด้านมาใช่ไหมแต่นี้โจทย์ไม่ได้บอกมาว่า AE เท่าไหร่ ไม่รู้ ก็ไม่เป็นไรครับเขียนติดไว้แบบนั้นก็ได้ หรือจะไม่เขียนก็ได้แต่คุณครูขอเขียนติดไว้นะ จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะ โอเคไหมเพราะเราไม่ทราบแต่ถามว่าแล้วมันมีผลต่อการหาคำตอบของข้อนี้ไหม ตอบได้เลยว่า ไม่ได้มีผลมากครับ ไม่ได้มีผลเลยดีกว่า เพราะโจทย์ข้อนี้ต้องการหา h ครับว่ายาวเท่าไหร่นี่ครับ h อยู่นี่ โอเคนะ h อยู่นี่ ซึ่งเราสามารถจับคู่ได้ครับจับคู่นี้ เพื่อเขียนสมการออกมา ตามกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยแล้วก็แก้สมการเพื่อหาค่า h ได้โอเคไหมไม่จำเป็นจะต้องรู้ความยาวด้านของสีฟ้าทั้งสองชิ้นก็ได้เห็นไหมครับโอเคนะ ข้อมูลเราเพียงพอในการหาคำตอบ ข้อมูลเราเพียงพอในการหาคำตอบโอเคนะเพราะนั้นครับครูขอมาคำนวณเลยนะ ทีนี้คู่มันก็จะเหลือแค่คู่เดียวถูกไหมครับ ก็คือแค่คู่นี้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครูออกมาคิดเลยเนาะเขียนออกมาคิดเลยนะครับก็เป็น h ขอลอกใหม่อีกที h ส่วน20เท่ากับ150ส่วน30นักเรียนจะตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าจะเห็นชัดเนาะจะตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำครับปึ๊บปึ๊บ เพื่อง่ายต่อการคำนวณใน ครั้งถัดๆไป15ส่วน3ตัดได้อีกเนาะตัดได้อีก3 1 3 3 3 5 15โอเคนะครับ3 5 15ทีนี้เป็น5ส่วน1 5ส่วน1ก็คือ5 h ส่วน20เท่ากับ5แล้วจากนั้นครับหนูค่อย ทำไมครับย้ายอะไรไปเอ่ย ก็ย้าย20ขึ้นไปคูณครับ h จะเท่ากับ5คูณ20ก็เท่ากับ100เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยครับว่า h จะเท่ากับ100ครับ h จะเท่ากับ100โอเคนะ h จะเท่ากับ100หรือนักเรียนตรงนี้ครับในการแก้สมการเนี่ยนักเรียนสามารถแก้ได้ด้วยตัวเองเลยนะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้วิธีเดียวกับครูก็ได้ขอให้ถูกต้องตามกระบวนการคณิตศาสตร์โอเคนะครับนักเรียนจะนำ20ขึ้นมาย้ายขึ้นมาคูณเลยก็ได้แล้วค่อยตัดกัน ได้หมดนะไม่ผิดนะครับ เห็นนะครับข้อนี้จะมีไอเดียตรงที่ว่า มันจะมีหนึ่งด้านที่เราไม่ทราบความยาวครับสีฟ้าเนี่ย รูปสีฟ้าเนี่ยเราจะไม่ทราบว่ามันยาวเท่าไหร่ เห็นไหมข้อที่ผ่านมาที่นักเรียนได้ทำเนี่ย นักเรียนจะทราบความยาวทั้ง3ด้านเลย นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรารู้แค่ไหน ก็เขียนแค่นั้นและดูว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันเพียงพอกับการแก้ปัญหาในโจทย์ข้อนี้หรือเปล่า ซึ่งข้อนี้เราไม่ได้รู้ด้านสีฟ้าทั้ง2ชิ้นเลยทั้งรูปเล็กรูปใหญ่ แต่เรามีข้อมูลเพียงพอที่จะแก้สมการและหาค่า h ได้ โอเคนะครับประมาณนี้เนาะงั้นข้อนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ